ดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้ชมกับรถกระบะมือเดียวป้ายแดงนะคะคันนี้ยังมีประกันชั้น 2 บวกอยู่เลยนะคะทุกท่าน ราคา 189,000 บาทค่ะ Isuzu Dmax ปี 07 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ตัวท็อป Slx นะคะ ระบบไฟฟ้าค่ะ รถสภาพสวยนะคะ เล่มบุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบ และมีกุญแจให้ 2 ดอกนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมค่ะ คันหน้าเดิมไม่เคยชนนะคะ เดิมบางทั้งคันทำประกัน 2 บวกไว้เรียบร้อยค่ะ ยาวไปถึงเดือนมกราคมปี 67 เลยนะคะ ที่บังแดดยังไม่แกะพลาสติกยังหุ้มนะคะ เครื่องดีขับขี่สบายค่ะ คันนี้เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้นะคะ สภาพหายากเลยทีเดียวนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆนะคะ ความร้อนนิ่งๆ ขับทางใกล้ทางไกลไปได้สบายนะคะ แอร์เย็นค่ะ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ โดยรวมแล้วรถสภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลยค่ะทุกท่าน ภายนอกก็ดูดีภายในก็สะอาดตานะคะทุกท่าน สภาพดีมากๆนะคะ หาไปใช้กันอยู่ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ รถพร้อมใช้งานเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ 189,000 บาทเท่านั้น สนใจรถกระบะคันนี้นะคะ เข้าชมตัวรถกันได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ถูกใจเน้นติดต่อโดยตรง และเข้าชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ ควรเดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ